มาอาบน้ำให้น้องกัน มาอาบน้ำให้น้องกันนะคะทุกคน นี่คืออ่างน้ำของน้องเป็นอ่างน้ำแบบดีงามเลยปิดได้ด้วย มาเทนน้ำกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูอย่างมาเป็นแบบนี้เอาตั้งตั้งไว้ก่อนตั้งเอาไว้ให้ดู มาทำกันนี่ ก็คือซื้อน้องไป ก็คือเยอะมากน้ำคือแบบเยอะเวอร์นะคะไม่ต้องท่วมหัวน้องอ่ะแต่ถ้าท่วมหัวน้องน้องจะตุ้ย นี่เอาพวกคนของเราลงมาใส่กัน เฮ้ยลอยขึ้นเหมือนกันเขาก็จะเขาก็จะไม่สามารถลอยได้นะ ทุกคนตอนนี้เราเป็นแผลเราก็เลยขอ นี่ เอาไม่ล้างเลยวันนี้เราจะลองให้ตัวตัวให้คือดัมเบอร์นี่นะทุกคนอันนี้จะเป็นน้องหมีเสื้อ น้องหมีเสื้อนะน้องหมีเสื้อน่ารักมาก ตัวนั้นนะชาแบบนี้ให้สะสมสองแบบนี้สิ มีสีเขียวด้วยนะ อาบน้ำให้น้องกันก็คือ ก็คือมาใส่สบู่น้องตัวนี้คือไอ้คือเป็นสบู่ของเราเป็นขนมที่ไม่มีออยแล้วก็ให้สอง อุ้ยทุกคนมา เช็ดเช็ดเช็ดเอาตัวอันนี้เอาเช็ดอุ้ย อ่ะทุกคนมาเช็ดตัวให้น้องแล้วก็ให้น้องลงไปอีกรอบนึง น้องคือตุ๊กตาลงดูนะคะต่อจากเดี๋ยวต่อเดี๋ยวจะต่อจาก อี พี ที่แล้วทุกคนเคยเห็น อี พี ที่เราไหม อี พี ที่เราจะเป็น อี พี ที่ อี พี ที่เราเนี่ยแกะน้องได้มาทั้งหมดสี่ตัวคนแจกคนร้านเนี่ยขายถูกมากเพียงแค่ห้าบาทเท่านั้นถูกไหมคะทุกคนถ้าถูกกดมือ อ่านี่มาถือถือน้องเหมือนใหม่เลยก็จะใช่อีกรอบใช่ไหม เราเป็นคนนี่นะอาทิตย์หนึ่งอาบน้ำให้น้องอันนี้เป็นอาทิตย์แรกอาบให้น้องวันแรกก็จะอาบต้องอาบให้น้องวันแรกน้องเพิ่งมาอยู่เมื่อวาน น้องเพิ่งมาอยู่เมื่อวาน อาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเพราะเราต้องตัดต่ออีกนะทุกคนนี่เช็ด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 ทุกคน ใส่เวอร์ขอจะมีนี่นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบำรุงน้องกันดีกว่าใครอยากให้น้องทำอะไรกับน้องอีก อี พี หน้านะคะ ส่วนน้องน้องที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปประมาณนั้น อ๋อ แค่นี้ค่ะนี่คนว่านี่นะคะน้องพวกนี้เราจะเพิ่มความพิเศษให้ก็มีหรอกเนี่ย เดี๋ยวลงไปอีกทีนึงกันลูก นะโรยตรงนั้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะ เหมือนไว้อะไรน้องอ่ะดูใกล้ๆนะทุกคนมันสามารถที่ขายได้ด้วยนะเป็นบ้านน้องก็ได้ ในโซนเฟอร์นิเจอร์ก็มีโอ๊ะ โดนนี่ทุกคนมาอ่านให้น้องกัน โรยๆเนาะ ก็จะเนื้อ มาล้างน้องตัวนี้กันน้องตัวนี้ดังเวอร์ น้องตัวนี้
คนเชียร์เต็มเลย
เสร็จแล้วทุกคน เช็ดน้องเช็ดตัวนะคะนี่เป็นการให้เช็ดความสะอาดให้น้อง น้องร้องไห้ยังไม่ได้เช็ดสบู่เช็ดสบู่ ชี นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปล้างน้ำอีกรอบ ถ้าจะดีเราไปเลยมาเลยเนาะ เช็ด ทุกคนนี่เราเช็ดน้องอันนี้น้องหัวเราะมากส่วนที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราขออนุญาตล้างก่อนนะ มาแล้วทุกคนทุกคนขอพอดีเหลือไม่สวยนะคือเราเวอร์นะสวย มาทุกคนมาเปิดอ่างให้น้องเล่นน้ำกันบ้างเออคราวนี้ก็ต้องน้องเลยนะ คือ มาเปิดกันทุกคนข้างในเป็นน้ำจริงๆไม่ใช่เอา โอ้ไม่รู้ได้ทุกคนหันมาเปิดแล้วนี่มาเป็นผ้าน้อง เอาไปพ่อน้อง ฉีดได้ก่อนก็คือ มันไม่ค่อยเป็นบาสบอลเดี๋ยวไปซื้อบาสบอลจริงๆเนาะ ไม่ได้หรอกใช่ใช่นะ ไม่ได้ ทุกคนขออภัยที่ไม่มองกล้องนะเพราะว่า อันนี้ไม่ได้เป็นพวกคอนเทนต์จริงๆด้วยไม่ต้องทำจริง อันนี้บัตรของแท้ ทุกคนฟองเรื่องจริง ฟองเยอะๆ อ่าน้องไปแช่แล้วลูกน้องไปแช่สนุกมากอ่ะคือน้องหญิงนะลูกนะ เราเป็นคู่ที่หวาน พอดีเรื่องเราเป็นคู่ที่หวานที่สุดไหมทุกคนเรื่องนั้นคือเราคือเดี๋ยวมันตรงไปตรงมากหมายถึงแบบว่าไม่ใช่ตรงกับเป็นตรงจริงๆก็เป็นตัวหน้านะ นี่เราตอนนี้เราตีแบบตรงนั้นมาเราบอกแค่หลักเลยของมันนะ ทุกคนมันเป็นฟองเหรอเนี่ยอุ้ย โอ้โห อ้าวหนูมา นี่มีฟองค่ะ เอาฟองมาตีให้น้องลงไปแช่นะทุกคนลองลงไปแช่เนี่ยเราก็จะเปิดให้ ล้างฟองนะ ดูเนี้ยเปลี่ยนน้ำเลี้ยงอ่ะ ขอให้ทุกคน ก็คือคนข้างหลังนะคนใครเดียวนะขอตรงนี้ เราว่ามีแบบกระโดดดีหรือเปล่า คน มันไม่ฟองมันไม่น้อง เป็นการสแปรนะ อุ้ยเอ็น ทุกคนฟอง ทุกคนอย่างนี้ ปุ้งปุ้งปะปะปะปังปังโอ้ เอ้ยก็มัวเนี่ยทุกคน ขออนุญาตไปให้ก่อน มาเร็วไปสบาย อ๋อนี่มา น้องแม่น้องน้อง ฟองหกแล้ว น้องเดี๋ยวจะฟองสบู่ไหม เราเป็นคนที่ชอบอะไรนี่ก็เป็นเรามากเลยได้แล้วชอบอ่ะทุกคนประมาณชอบเนาะ ถ้าเป็นตุ่มตัวนี้ยากมากไม่เอาได้นะเราจะทำนี้กัน ไม่ทางด้วยน่ารักมากเลยค่ะภาพเขียนภาพอะไรสามารถชอบได้ไหม อะไรอะเราเหมือนไม่มีอาอาเจซื้อให้หน่อย ไม่ได้ทำไมอาเจไม่ซื้อให้อาเจโกรธอะไรเดี๋ยวอาม่าจะทำเป็นเจเป็นนี่เลยจะรับให้ดูอ่ะ ทุกคนได้ยินน้องไหมดู น่ารักเว้ย เราก็จะวางน้องไว้ตรงนี้ก่อนเราจะไม่เยี่ยมนะ ซึ่งวันนี้น้องให้น้องเล่นน้องเสร็จแล้วไป ต่อนะทุกคนที่บอกน้องไม่ใช่อะไรลืมตัว ลืมตัวค่ะ คนเปิดเปิดง่ายแล้วก็ฟัง อันนี้ก็คือมา น้องชอบ ไม่ถูกแล้วนี่ ทุกคนเห็นน้องไหมเห็นก็ดีไม่เห็นก็ไม่ดีเลย อันนี้ก็เลย ที่ก็เลยนะ อันนี้คือโลชั่นออยเป็นโลชั่นออยที่สามารถใช้กับผิวได้แล้วก็ใช้กับผิวทั่วไปได้ เป็นโลชั่นออยที่แต่ว่าได้ ค่ะแล้ว ผิว แล้วก็ต้องทำกันเนี่ยก็ดูค่ะว่ามันจะดูมืดๆกว่า ทุกคนทำไม่ได้จริงแต่เราก็ไม่นะ เก็บ อ่ะทุกคน เราก็ เราก็ เดี๋ยว ขอไปพูดค่ะเพราะมันหลุดไม่เป็นไรทุกคนไม่เห็นเหรอเห็นไหม เห็นกันไหม เห็นกันไหมทุกคนถ้าเห็นแล้วเราไม่จะอยากเล่นต่อไป นี่ทุกคนเราของเราที่ขัดตัวเราคือมาของเรา ถ้าตัวน้องจะเป็นปอมๆสีฟ้ามัน น่า แต่น่า ไปร้องไห้ยังไม่ขอดีกว่าวันนี้คือน่ารักเวอร์ ทุกคนเราเป็นคนที่ชอบเล่นแบบจุ่มแต่เราไม่เคยจุ่มอันนี้เป็นตัวแรกสิ่งตัวแรกชีวิต โอ้โหน้ำไหลเยอะเยอะเยอะ โคตรน่ารัก อ่าทุกคนไม่มีสาระ ต่อไปทุกคนชื่อแม่จะใส่ตัวอันนี้ น้องอันนี้น้องอาบน้ำไม่ได้ใช่อันนี้น้องอาบไม่ได้ อันนี้น้องอาบน้ำได้น้องอาบน้ำให้น้องอาบน้ำน่ารักมากอันนี้ของแม่ดิทองนะคะแล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ